เฮ้ยไปแล้ววะเฮ้ย bone blossom หรอ จริงปะ เฮ้ย เอ้ามันออกเซิร์ฟทุกคนมันออกเซิร์ฟเริ่มเล่นใหม่ในคลิปนี้นะครับผมจะมาใช้แรคคูนตอนนี้ผมมีอยู่20เชคเกิลคลิปนี้ผมจะทำให้มันเป็น100ล้านเชคเกิลด้วยแรคคูนแต่รู้สึกว่าผักก็ต้องปลูกนะถ้าไม่ปลูกเนี่ยมันจะไม่มีอาหารให้น้องกินนะ ถ้าถามว่าทำไมผมเรียกค่าเงินในเกมนี้ว่าเชคเกิลนะครับก็ดูทางขวาเนี่ยครับมันเขียนว่าเชคเกิลเห็นไหมผมมีอยู่20อ่ะก็เรามีเงินอยู่20ใช่ไหมครับเริ่มจากการซื้อแครอทก่อนเลยนะครับอันดับแรก carrot seed นะครับซื้อเลย พอเราได้แครอทมาแล้วครับก็ทำเหมือนทุก part ทุก EP ทุกอย่างนะครับก็คือปลูกแครอทครับเริ่มใหม่จากศูนย์ใครๆก็ปลูกแครอทใช่ไหมครับแต่ในคลิปนี้เนื่องจากเรามีแรคคูนผมจะปลูกไว้ปลูกไปงั้นแหละครับตามภาษานะครับแต่เราจะไม่เก็บ จนกว่า อะไรเดีย รอบนี้ผมจะไม่เก็บแครอทนี้ครับผมจะปลูกแครอท2อันนี้ไว้ยันจบ part เลยและจะใช้แรคคูนแทนนะครับผมก็กดใช้แรคคูนเลยนะแล้วก็รอแรคคูนไปขโมย อะไรล่ะมันไม่มีใครเลย <laughs> ขโมยอะไรอ่ะเดี๋ยวผมหาเซิร์ฟดีๆก่อนดีกว่าครับเซิร์ฟดีๆของผมที่ผมจะหาคือจะเป็นการสุ่มนะครับผมจะกดที่ตรงนี้เลยนะครับสีฟ้าตรงนี้เลยนะครับกดปุ๊บมันจะสุ่มนะครับว่าผมจะได้เซิร์ฟไหนและจะมีคนมีผลอะไรบ้างนะครับมาแล้วครับเข้ามาแล้วครับที่เซิร์ฟแรกนะครับเหมือนจะมีคนอยู่คนหนึ่งนะครับ เหมือน มีคนจริงครับแต่ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้ขโมยสักอย่างเข้าเซิร์ฟมานะผ่านไปทางซ้ายก็เจอแล้วครับดอกเบ้อเริ่มเลยนะครับได้ดอกเดียวคลิปนี้จบเลยนะ100ล้านเนี่ยเป้าหมายในคลิปนี้ แต่บางอย่างเนี่ยโอ้โหขายได้ 8,000 ล้านเลยเหรอวะแต่ถ้ามันเก็บถั่วให้เราเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถึงนะโอ้โหแล้วแบบในเซิร์ฟมีอยู่4คนนะรวมผมเป็น5แล้วผลไม้ต้นละหมากรากไม้เต็มไปหมดเลยไหนลองดูตรงนี้สิโอ้ตรงนี้เหมือนมี bone blossom ด้วยนะครับ ถ้าได้ bone blossom มาเนี่ยแจ๋วเลยคลิปนี้จบเร็วมากครับขายได้เท่าไหร่อ่ะ 8,386,135,900 โอ้ยาวเหลือเกินยาวไปไหนไม่รู้ครับลองไปดูอีกบ้านครับว่าอีกบ้านหนึ่งมีอะไรครับทำไมตัวผมเป็นอย่างนี้วะ <laughs> มันเป็นอะไรเนี่ยมันเก้าอี้มันเป็นอย่างเงี้ย ลุกเอ้ย โดดสูงเฉย ไอ้ตรงนี้เหมือนเขาจะถืออะไรด้วยนะครับ อะไรเอาเขาจะหมุนทำไมครับมันทำให้เกมแหลกนะครับ แล้วมันจะทำอะไรกันเนี่ย ตรงนี้มีอะไรบ้างครับมี Elephant Ears นะครับก็แล้วก็อะไรเนี่ย Dino Room แล้วก็มี Moon Melon มีมะม่วง Ember Lily Burning Bud ดูที่จะได้อะไรครับแล้วคนนี้มีอะไร คนนี้มี Bone Blossom นะครับ อุ้ยแต่เซิร์ฟนี้ก็ถือว่าโหดอยู่นะที่ผมเข้ามาเนี่ย ตอนนี้ครับรอครับรอแรคคูนครับตอนนี้ใช้เวลาอีกโอ้โห12 นาที12 นาทีเลยเหรอครับมันจะหมดก่อนไหมเนี่ยหมดก่อนคือเขาอาจจะออกเซิร์ฟหนีผมไปก่อนไงแล้วไอ้แรคคูนผมก็อาจจะไม่ได้ขโมยนะถ้าเกิดคลิปนี้มันขโมยแบบเนี่ย bone blossom เนี่ยขายได้100 ล้านขโมยแบบเนี่ยผลใหญ่ๆเนี่ยขายได้อะไรเนี่ย270 ล้านเนี่ยโอ้โหจบคลิปที่จบเร็วจัดเราดูครับ12 นาทีเอาตรงๆครับระหว่างรอเนี่ยมันเหงามากครับมันเหงามากเพราะฉะนั้นผมขอแหกกฎด้วยการเก็บแครอทเลย ไม่ต้องบอกนะครับว่าผมผิดกฎผมบอกแล้วว่าผมผิดกฎนะครับโอเคอ่ะขายเลยจริงๆเก็บมาขายมันจะได้สักเท่าไหร่ดู69 เชคเกิล เฮ้ยมีคนกดไลค์ให้ฟาร์มผม กดทำไมครับหรือว่าเขาจะมาเอาแรคคูนผมวะ เป็นไปได้อ่ะไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมมีเงิน69เชคเกิลและเดี๋ยวผมซื้อ seed เพิ่มดีกว่าสตรอเบอรี่ seed สตรอเบอรี่ seed ผมไม่ค่อยถูกชะตาว่ะรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ถูกชะตาเวลาแบบเมื่อก่อนผมจะไปขโมยด้วยการใช้แรคคูนมันชอบไปเก็บสตรอเบอรี่มาผมไม่อยากปลูกแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรปลูกไปเถอะคิดซะว่าเป็นการแต่ว่ามันมีที่บ้านแล้วแรคคูนของผมเนี่ยมันก็แบบเอ้ยที่บ้านมีสตรอเบอรี่แล้วพอบ้านไหนมีสตรอเบอรี่เนี่ยมันก็จะไม่เก็บสตรอเบอรี่ให้เราเอาคิดได้ไงวะไม่รู้ครับตอนนี้เหลือกี่นาทีอ่ะเหลืออีก9นาทีนะครับก่อนที่แรคคูนของผมเนี่ยจะไป thief ไม่ต้องบอกครับ thief ต้องบอกว่าไป dupe นะครับผมไปเอามาให้เนี่ยครับมันจะเขียนว่า duplicate นะครับถ้าเกิดมันได้ผลใหญ่ๆอย่างที่บอกไปคลิปนี้จบเร็วมาก <laughs> จบเร็วมากคอนเทนต์นี้ถ้ามันจบเร็วเกินผมน่าจะต้องเปลี่ยนจาก100 ล้านเป็น 1,000 ล้านนะครับเหมือนว่าบ้านนี้เนี่ยเขาก็จะมีแรคคูนเหมือนกันนะครับแรคคูนของเขาเนี่ยเลเวล49เลยนะเหมือนว่าน่าจะทำเหมือนผมครับก็คือรอครับ รอในเซิร์ฟนี้เพื่อที่จะไปเก็บ bone blossom ตรงนู้นนะครับแล้วก็ burning bud ตรงนี้จริงๆมันก็มีผลอีกหลายผลนะครับแต่ว่าผลอื่นๆเนี่ยราคามันไม่ค่อยดีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเดินสำรวจบ้านเขาอีกสักทีดีกว่าว่ามันมีผลอะไรที่แบบคุ้มๆมั่งครับแพงๆเหมือนว่าราคามันจะไม่ขึ้นนะครับยิ่ง buff เยอะนะครับมันก็จะยิ่งแพงนะอุ้ย sugar apple นะ825 ล้านติดสถานะ rainbow ด้วยเหรอโอ้โหอันเดียวนี่เกิดเลยนะเนี่ย แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันมาเก็บ tomato ล่ะถ้าเกิดสมมติว่ามันมาเก็บ มะม่วงล่ะทำไงอ่ะ <laughs> ก็ต้องรอใหม่ครับรอ12 นาทีใหม่ตอนนี้เท่าไหร่ละ8 นาทีครับเจอกันครับตอนนี้นะครับสตรอเบอรี่ของผมเนี่ยโตแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาสตรอเบอรี่ของผมเนี่ยไปขายนะไปขายแล้วก็มาปลูกสตรอเบอรี่เยอะๆครับทำไมมันเก็บไม่ได้ล่ะเนี่ยมันเหลืออันนึงอ่ะมันเก็บไม่ได้อ่ะมันไม่ขึ้นได้กด E ครับคืออะไรอ่ะไม่กดแล้วไม่เอาแล้วขายแค่นี้แหละครับนี่มี3อันขายเลยครับได้ถึง50ไหม50พอดีเลยครับแล้วก็เดี๋ยวซื้อสตรอเบอรี่ครับซื้อสตรอเบอรี่เยอะๆครับ มันจะได้ไม่ต้องเอาสตรอเบอรี่มาให้ผมอีกทำไมมันเก็บไม่ได้วะเอาได้แล้วปลูกสตรอเบอรี่ปลูกไปแล้วก็เอาไปขายระหว่างรอครับมันทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากการขายสตรอเบอรี่ครับทุกคนครับ <laughs> ทุกคนครับ และคุณผมเนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณ4 นาทีนะครับลองกด tab ดูครับตอนนี้เหลือแค่2บ้านแล้ว ตอนแรกมันมี4บ้านรวมผมเป็น5ตอนนี้ออกไป2ครับเหลืออีก2ครับแต่ว่าก็ยังได้อยู่นะคนที่ออกไปยังถือว่ามีของดีอยู่นะครับงานเข้าแล้วทุกคน <laughs> งานเข้าแล้วไอ้บ้านตรงนี้ออกเกมไปแล้วครับออกเกมไปแล้วและคุณผมเหลืออีกประมาณ2นาที50วิครับแต่ตรงนี้ออกไปแล้วนะครับมีคนใหม่มาแทนนะคนใหม่นี่เหมือนจะเพิ่งเล่นเหมือนผมนะ <laughs> เหมือนจะเริ่มใหม่เหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกบ้านหนึ่งครับเหลือบนบนซ่อมบ้านนู้นนะครับแล้วก็ตรงข้ามบ้านของผมเนี่ยมีคนใหม่เข้ามาแล้วนะครับเขามีอะไรดีๆบ้างเลยเนี่ยเหมือนจะมีมะม่วง mushroom เห็ดแล้วก็ coconut bamboo มีไผ่นะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ย tomato ที่ดูเนี่ยเหมือนจะไม่มีของดีเท่าบ้านเมื่อกี้นะบ้านที่ออกไปเมื่อกี้นี่คือแบบรวยมากอ่ะ เฮ้ยมีสตรอเบอรี่อีกแล้วครับทุกคนมีสตรอเบอรี่อ่ะผมว่านะแรคคูนผมมันเอาสตรอเบอรี่แน่เลยว่ะเพราะที่ผ่านมาตอนผมใช้แรคคูนนะครับมันชอบเอาสตรอเบอรี่มาให้ผมหรือผมดวงไม่ดีวะอันนี้ก็เป็นบ้านหลังใหม่นะครับจะมีเป็น sugar apple นะครับแล้วก็เหมือนจะมีbanana นะครับมีกล้วยแล้วก็มี pickle fruit นะครับตอนนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านเราก่อนครับแล้วก็ดูซิเหลือกี่นาที1นาทีครับเจอกันครับเฮ้ยทุกคนครับระหว่างนั้นนะครับมีคนใหม่เข้ามามีคนใหม่หรือคนเดิมครับทุกคนบ้านหลังเดิมหรือเปล่าอ่ะผมจะเอ้ยน่าจะหลังเดิมนะสงสัยส่วนผมเอ้ยเขากดไลค์ให้ด้วยว่ะ ส่วนผมไม่มีอะไรเลยมีแต่สตรอเบอรี่กดไลค์ทำไมอ่ะมีแต่สตรอเบอรี่อ่ะเจ้าแรคคูนดูสตรอเบอรี่ที่บ้านมีเยอะแล้วไม่ต้องเอามาอีกนะสตรอเบอรี่อ่ะขอเลยเฮ้ยอะไรครับมีคนเดินมาเอา bone blossom มาให้ผมครับไม่ใช่ครับอันนี้ผิดหลักการนะ ผิดหลักการนะครับไม่รับนะหลักการเราไม่ใช่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวแรคคูนผมจัดการให้ครับคุณผมก็ไปทำได้ครับไม่ต้องเป็นต้องมีคนให้และคุณผมก็จะเอา bone blossom มาให้ผมไป เฮ้ยไปไหนอะ เอาอะไรมา เฮ้ยมันเดินทะลุบ้านว่ะ มาบ้านหลังนี้ครับเอาอะไรมาให้ผมอะ Elder Strawberry เหรอ ใช่ไหม Elder Strawberry ครับ ได้มาแล้วครับผลแรกครับในคลิปนี้ผลแรกขายได้เท่าไหร่ครับดูซิว่าคลิปนี้จบเลยไหม100 ล้านถึงไหม 340,000เองเหรอ <laughs> นึกว่าจะได้สักล้านหนึ่ง ได้แค่ 340,000ครับ sell เลยได้ 530,000อ่ะ 340,000ทุกบาททุกสตางค์ทุกเชคเกิลผมซื้อสตรอเบอรี่ปลูกสตรอเบอรี่อย่างเดียวโอ้โหผลเยอะแยะไม่เอาเอาอะไรก็ไม่รู้มาให้ผม คือเมื่อกี้นี้นะครับคนนั้นอะคนเดิมครับเขาเอาของมาให้ผมอีกแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอตั้ง setting ปิดเลยนะครับ นี่ครับ receive gift นะครับปิดเลยสวยแล้วเขาออกไปแล้วครับ ไอ้ตรงนี้ออกไปแล้วข้างๆบ้านผมอ่ะก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่ก็ระหว่างรอนะครับเดี๋ยวผมจะปลูกสตรอเบอรี่ให้เต็มสวนเลยนะคุณครับระหว่างที่ผมยืนรอจะซื้อผมนะครับมีคนใหม่เข้ามาอีกแล้วครับนี่ครับ มีโอ้โหต้นมะพร้าวเขาสูงมากอ่ะ สูงจัดเดี๋ยวดูซิมีอะไรที่แบบน่าตีบบ้าง Burning Bud แอปเปิล อุ้ยนี่ต้นอะไรอ่ะอยากจากอ๋อ coconut เหรอมันใหญ่มากเลยอ่ะ coconut อ่ะ โอ้ใหญ่จัด เหมือนเขาจะมีแต่ coconut หรือเปล่าอ๋อมี dragon fruit มี sugar apple ที่เดินเดินดูเนี่ยก็31ล้าน sugar apple ได้อยู่นะใช่ครับนี่ก็เป็นบ้านใหม่นี่มี mushroom ครับแล้วก็มี bone blossom ครับมีมะม่วงครับผมแล้วก็มี cocoa ตรงนี้ แล้วก็มี pepper ตรงนี้ sugar apple โอเคดูกันว่าแรคคูนผมเนี่ยจะทำอะไรนะอุ้ยเขามีทานุกิด้วยเมื่อกี้เนี่ยแรคคูนผมเนี่ยมันเหลืออีกประมาณ1นาทีครับอยู่ๆเซิร์ฟมันก็รีครับ แล้วก็มันนี่ครับกลับมาใหม่ครับ13นาที โอ้แต่ว่าบ้านหลังนี้ยังอยู่นะเหมือนเขาจะรีเหมือนกันนะ อะไรอะมีคนมาเรียกผมอะเฮ้ เขาเขียนว่าอะไรอะ Can you trade me raccoon โอ้เขาจะเอา น้องแรคคูนของผมไปเหรอ No บ้านใหม่เหมือนจะมีบ้านใหม่มานะครับโอ้โห เท่าไหร่วะน่ะ bone blossom buff โคตรเยอะ rainbow metallic shock aurora ออกไปแล้ว ออกไปแล้วครับ ตอนนี้แรคคูนผมเหลืออีก10วินะครับเป็นไปได้เนี่ยขอให้มีคนเข้ามาใน10วินี้ทันไหมโอ้โหเหมือนจะไม่ทันว่ะทุกคน โอ้ไปแล้วแรคคูนผม ready แล้วครับดูซิมันไปเอาอะไรมาให้ผมมีสตรอเบอรี่เต็มคลังอ่ะ มันน่าจะมาเอาดูเลงดิ pineapple เหรอไม่ใช่ครับ sugar apple เหรอ sugar apple จริงด้วยครับ ไม่เอาได้ไหมอ่ะ ไม่เอาได้ไหมอย่ามายุ่งกับกูเลย ไม่เอาได้ไหมอะ sugar apple จริงด้วยครับ ไหนดูซิติด buff อะไรบ้างไหม sugar apple ติดแล้วมีคนเข้ามาครับ แล้วมีคนเข้ามา วิ่เขามีอุ้ยตัวใหญ่จังอะมีคนเข้ามาครับมี sunflower ครับตั้งนานมึงไม่เข้าครับเข้าตอนที่แรคคูนผมไปแล้วครับ <laughs> timing อะไรอะ ล้านหนึ่งได้ไหม อู้ไม่ถึงได้แค่380,000ขายพี่ขอแลกและครูหน่อยมีแต่นักเรียนมีแต่นักเรียนครับเขาบอกขอแลกครูหน่อยแต่ผมมีแต่นักเรียนอะ <laughs> อะไรวะ โอเคครับรอครับรออีก13นาทีครับเจอกันครับตอนนี้เหลือ10วินะครับจากการสำรวจของผมเนี่ยได้อยู่นะเนี่ยครับได้อยู่มีราคาอยู่30กว่าล้านอะไรเนี่ยว่าไปของเพียบเลยนะครับมันคงไม่ไปบ้านนี้หรอกมันคงไม่ไป sugar apple หรอกครับเอาอีกแล้วดูทรง <laughs> ดูทรงแล้วแม่งไม่รอดว่ะแม่ง sugar apple อีกแล้วปะเนี่ย โอ้ รอ14นาทีเพื่อ sugar apple โอ้โห ได้อะไรล้านหนึ่ง โอ้ย700,000รวมกับที่มี700,000คลิปนี้เป้าหมายคือ100 ล้านขาดอีก8ขาดอีก98,600,000ผมว่านะแรคคูนตัวเดียวมันไม่พออ่ะ ผมว่าผมต้องไปเอามาเพิ่มอีกมาแล้วครับมาเพิ่มแล้วครับ2ตัวครับตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้ มาอีก2ตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาเซิร์ฟกันดีกว่าผมกลับมาในเซิร์ฟแล้วนะครับพร้อมกับแรคคูน3ตัว ตัวนี้ใช้14นาทีเดี๋ยวดูตัวนี้สิ 14.42 ครับผมแล้วก็ตัวนี้ใช้ 14.48 เวลาใกล้เคียงกันหมดเลยนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนเหมือนจะมีของดีอยู่ทุกคนครับตอนนี้แรคคูนผมเนี่ยกำลังจะออกล่าแล้วครับแต่ ก่อนหน้านี้คนเต็มเซิร์ฟเลยครับแบบมีแต่แบบโอ้โหผลแพงๆอ่ะดูตอนนี้เดี๋ยวครับ ดูตอนนี้ <laughs> กูว่าคลิปนี้ยาวครับเชื่อผมอะแรคคูนตัวแรกกำลังจะออกล่าแล้วครับไปยังเฮ้ยไปแล้วไปเอ้ยมาไปทางนี้อะทางนี้มีอะไรครับทางนี้ไม่มีอะไรเลยนะอย่าบอกนะว่าจะขโมยแครอทตรงนั้นน่ะ จริงปะเนี่ย โหชัดเจนเลยไปดีกว่า โหมันขโมยแครอททุกคนโหไม่เอาอ่ะไม่เอาแครอทได้ไหมอ่ะ เฮ้ยตัวนี้เหรอครับนี่สองตัวนี้ น่าจะเอาอะไรดีๆอ่ะเฮ้ยไม่เอาแครอทได้ไหมอ่ะ โอ้สตรอเบอรี่อีกแล้วเหรออันนี้เอาอะไรมาครับ ข้าวโพดเหรอ และอีกตัวหนึ่งอ่ะ pineapple เอ้ยไม่ใช่ coconut โอ้รวมกันเนี่ยรวมกัน3อย่างเดี๋ยวที่เอามาแล้วขายได้ถึงแสนหรือเปล่า <laughs> ลองดู sell all เลย ได้10,000โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนที่ cooldown มันเสร็จเลยผมว่าผมน่าจะต้องย้ายเซิร์ฟนะตอนแรกคนเต็มเซิร์ฟเลยครับแล้วก็มีผลโหดๆกันมากตอนนี้เหลือแค่2คนแล้วไม่นับผมเป็น3นะแต่ที่ผมเดินดูมันก็ได้อยู่อ่ะได้อยู่อ่ะบ้านเนี้ยได้อยู่ครับมี bone blossom อันนึงครับแต่ว่าบ้านนี้เนี่ยก็ได้อยู่แหละเป็นของดีๆหน่อยอ่ะได้หรือเปล่าวะดูก่อน 5 ล้านโอเคอยู่อะได้อยู่มั้งเราดูครับว่าแรคคูน3ตัวผมจะให้อะไรบ้างเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับตอนนี้ตัวแรกอายุ41เหลืออีกประมาณ1วินาทีนะไปแล้ว ไปแล้วอย่างนี้เห็ดชัวร์ เห็ดชัวร์อย่างนี้ 100% เอ้าไปไหนแล้ววะเห็ดจริงด้วย ได้เห็ดมาครับได้อยู่นะผมว่า ราคาอาจจะดีอยู่ครับเห็ดโอเคเดี๋ยวดูอีก2ตัวซิว่าเขาจะเอาอะไรมาให้ผมไปแล้วครับเฮ้ยไปอย่างนี้ไปหากระดูกป่ะครับไปหา bone blossom หรือเปล่าอย่างนี้มีความเป็นไปได้ครับ ใช่ไหม bone blossom ใช่ไหมเฮ้ย bone blossom ป่ะ อย่าบอกนะว่า ได้ cloud melon มาครับ ทำไมไม่ไป Bone Blossom วะจะจบคลิปสักที อันนี้ให้อะไรมาครับ coconut แล้วก็ cloud melon นะครับแล้วก็ได้ mushroom มาแต่ผมว่า mushroom น่าจะได้ประมาณเป็นล้านอยู่นะใช่ไหมสมมติแค่400,000ดิ <laughs> คลิปนี้ก็จบกี่โมงอะได้แค่400,000เองอะแล้วเนี้ย130,000 coconut อะ coconut ได้อะไร500โอ้รวมกันยังไม่ถึงล้านเลยโอ้โหจบจัดได้อะไรอะ500,000อีก15 ทีเดียวนะครับทุกคนครับรอบนี้ครับมีอยู่3คนครับแล้วก็เหมือนว่าบ้านนี้เนี่ยเขาโอ้มีอะไรแพงๆมั้ยเนี่ยอุ้ย sugar apple 2,800 ล้าน แล้วก็มีบ้านนู้นครับบ้านนู้นเนี่ยเหมือนจะมี Bone Blossom แค่อันเดียวนะ ผลเดียวต้นเดียวเลยครับไม่มีอย่างอื่นผมว่าคลิปนี้ได้จบแน่ตอนเนี้ยอย่าออกเซิร์ฟตอนที่มันกำลังเดินแล้วกันไปแล้ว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 ทุกคนไปแล้ว ผมตามไปดูหน่อยครับว่ามันจะเอาตัวอะไรครับผมตามไปดูหน่อย sugar apple ไปให้จบคลิปนี้เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ sugar apple จริงด้วยแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะ อีก2ตัวสิไม่ใช่ตัวหนึ่งอีก2ตัวล่ะอีก2ตัวเหมือนว่าจะยังไม่ทำงานนะครับอุ้ยรู้สึกเหมือนจะราคาดีอยู่นะอุบับเพียบเลย ได้จบคลิปนี้ได้จบแน่นอน เราดูอีก2ตัวก่อนครับว่ามันจะเอาอะไรมาให้ผมนะคืออะไรครับภาษาอะไรครับ เฮ้ยไปแล้วว่ะเฮ้ย Bone Blossom หรอ จริงป่ะ เฮ้ย เอ้ามันออกเซิร์ฟทุกคนมันออกเซิร์ฟ <laughs> โอ้ Bone Blossom ผม โอ้ cooldown ทุกตัวเลยครับ เมื่อกี้แล้วคุณมันน่าจะไปเอา Bone Blossom ให้ผม2ตัวเลยแต่ว่าเขากดออกเซิร์ฟใจร้ายกับผมเกินไปปะเนี่ย <laughs> ออกเซิร์ฟเฉย ไม่เป็นไรครับมาดูกันว่าผลนี้เนี่ยจะได้100 ล้านไหมตามที่ผมต้องการมาดูกันโอ้โห คลิปนี้ได้จบแล้ว คลิปนี้ได้จบแล้วครับขอบคุณคนนี้มากที่เขาไม่ออกแต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยผมว่าผมได้แน่ Bone Blossom อ่ะไอ้แล้วคุณผมมาเดินไปแล้วเว้ยเซ็งว่ะต้องมี part ต่อครับถ้าอยากดูคลิปนี้ต่อนะฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอสัก99ไลค์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอ้โหจะเสียดาย Bone Blossom เมื่อกี้ว่ะถ้าได้มาเนี่ยผมเอาไปทำอาหารได้เลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราขายเลยนะครับจะได้เสร็จภารกิจปุ๊บ เรียบร้อยครับเสร็จภารกิจในคลิปนี้